สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับ สามข้อด้วยกัน 1 ให้เพื่อนจอยห้องได้นะครับ แล้วก็ 2 ให้เพื่อนเห็นคนอีกห้องหนึ่ง 3 ให้เพื่อนจอยห้องที่พัดเข้าล็อก password ได้นะครับ ก็ง่ายๆเลยมาตรงนี้นะครับ แล้วมา server group นะครับ แล้วก็ไปยศที่เพื่อนๆต้องการจะทำแล้วกันนะฮะ ข้อแรกเลยที่ผมจะสอนก็คือ จอยห้องได้แล้วกัน แล้วก็เข้าห้อง password ได้แล้วกัน จะรวม 2 ข้อนี้เลย เพราะว่ามันอยู่ใน กลุ่มเดียวกันนะครับ ก็มาตรง นี้นะฮะ Channel แล้วก็มา Assist นะครับผม 3 อันแรกจะให้เพื่อนจอยห้องได้นะครับ 3 อันแรกเนี่ย ให้เพื่อนจอยห้องได้นะครับ อันที่ 4 ให้เพื่อนจอยห้องที่ล็อก password ได้นะครับ เราจะไปเร็วกันเลยแล้วกัน ถ้าเพื่อนคนไหนไม่ทันก็ replay ดูเอานะครับผม ก็ มากรุ๊ป เอ้ยไม่ใช่ มา assist แล้วก็แอดมินนะครับผม อันนี้จะ ให้ เพื่อน move ได้นะครับ move ได้ส่วนที่ แล้วแต่เราจะกำหนดนะครับ คนยศใหญ่กว่า จะตั้งยังไงก็คนที่เปิด TS อะฮะ จะตั้งให้ move ยศไหนได้บ้างนะครับ ส่วนคนที่เปิด TS เนี่ย สูงสุดจะ 75 นะครับ ตั้งเลขเอาข้างหน้า นะฮะ แล้วก็ ถ้าผมเปลี่ยนเป็นอย่างเงี้ย คือยศเพื่อนสนิทของผมเนี่ยที่ผมตั้งเนี่ย จะ move ผมได้เลยนะครับ ส่วน ถ้าต่ำกว่า 75 คือ จะ move ได้หมด นะครับ จะ move ได้หมดเลย ยกเว้น Server Admin นะครับ แล้วข้อที่ผมก็สอนหมดแล้วนี่ว่า 3 ข้อใช่ไหมจอยห้องได้ เอ้ยขาดอีกอย่างหนึ่งเดจอยห้องได้ แล้วก็ move เพื่อนได้ จอยห้องเข้า password ได้ อีกอย่างหนึ่งผมลืม คืออีกอย่างหนึ่งคือ ให้เพื่อนเห็นห้อง เอ้ย เห็นอีกคนหนึ่งที่อยู่อีกห้องหนึ่ง คือเข้าอันไหนวะ นี่ไง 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 เข้าอันนี้นะครับ แล้วก็มา ตรงเนี้ย นะครับ ให้เป็น -1 นะครับผม แล้วก็จะเห็นเพื่อนอีกห้องหนึ่งนะฮะ ก็ไม่มีอะไรยากนะครับ ส่วน จะ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ผมก็จะ ทำคลิปสอนอีกนะครับ หรือว่าถ้า ใครอยากให้ผม ใครที่ไม่เข้าใจจริงๆเนี่ยก็ add เฟซมา inbox มาถามใน inbox ใต้คลิป YouTube ได้แล้วกันนะครับ ส่วนที่ใครไม่ชอบวิธีผมอธิบายหรือว่า จะติชมอะไรอย่างไงก็ ใต้ YouTube ได้เลยแล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณมากครับที่ดูจนจบนะฮะ